ได้
ตกเปิดจ้าติงกาตกเปิดจ้าติงกา
มียากันบ้างมียากันบ้าง
มี
อ๋อ
เป็นกันจริงปะเนี่ย
เข้าเมือง กัน
มึงไล่ไปเลยเทล่าขาวไปตรงนู้น
กระโดด
ล่วงเทล่าขาวล่วง
ตกสอง
เอ็กดีอุโมงค์เอ็กดีอุโมงค์เอ็กดีครบใหญ่อุโมงค์เอ็กดี จ้าชนชนชน
ไม่ใช่ชนเอ็กดีนะ
หัวเขียวหน่อยแมงวันเลยอุโมงค์เอ็กดีไปแล้วไปใหญ่ไปใหญ่ตรงสะพาน
ไปช่วยโมงมีเวลา
บ้านด้วยนะ
เหมือนกันไม่ใช่
เฮ้ยไอตรงบ่อบัวมึงถ้ามึงได้แล้วมึงรีบมาเติมเพื่อนนะเว้ย
แต่น้ำเงินกูนะไอ้เหี้ย
ตีมาตีมาตีมาตี
โอ้ยเหี้ยแม่งเต็มเลยมันหนี
วันนี้กบนั่นน่ะกบก็ไหลก้อนมึงขับรถอะไรนี่
เฮ้ยนี่กบสองมานี่ ลอยไปไหนวะ
สองอ่ะสีดำอ่ะไปทาง
บนปั๊มใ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 นปั๊ม
ปั๊มตัวปั๊มตัวปั๊มตัว เอาไปเลย
ย้อนปิด
มันบักเข้ามาอีกแล้ว
ไปแล้วย้อนไปแล้วไปทางบ้านเก่าเรา
ปิดไม่ได้เว้ยกูบักเว้ย
ก็นี่
ปิดแล้วปิดแล้ว
พี่ไอ้บ้านโนซอฟมาเต็มเลย ลูกยนต์
พี่ตรงที่เราปั๊มตรงที่เราปั๊มกับมันตะเกียพี่เต็มเลยเต็มเลยพี่ ตรงปั๊ม JK พี่เลยปั๊ม JK มาหน่อยตรงหลังข้างๆบ้านโนซอฟ
เฮ้ยมาตรงนี้มาตรงปั๊มนี้
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ใหญ่เลยกลุ่มใหญ่มันมาช่วย
นะมันเยอะมากมันเยอะมาก
ตายสามแล้วตายสามแล้ว
มาหน่อยมาหน่อยเพื่อน
เฮ้ยไปเติมเลยไปเติมไปเติมไปเติม
ไม่ มึงเลยปั๊มมาหน่อยดิมึงเลี้ยวเข้าปั๊ม JK เลยมาหน่อย
ไปเติมไปเติมไปเติมเดี๋ยวกูตีสองคนพอสองคนมึงเอาปืนยิงให้หน่อยดิมึงเอาปืนยิงให้ก่อนดิ
กบที่เป็นเหมือนร้านอ่ะร้าน
เฮ้ยมึงเอาปืนยิงให้ก่อนดิค่อยไป
ใครมีปืนเอาปืนยิงให้ลุง
ยิงให้หน่อยยิงไอ้พวกลงรถให้หมดเลยยิงพวกติดรถอ่ะ
ได้สอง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 เอาไปดิเอาไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนเร็ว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 เอาไปเอาศพไปเอาศพไปห่อเลยห่อเลย นี่ไปช่วยเพื่อนเฮ้ยมึงไปเลยมึงไปมึงไปมึงไปตรงไหนอีกตรงไหนตรงไหน
หลังบ้าน
ตรงที่เดิมนะครับลงที่ลุงเจอมันอ่ะแล้วไอ้เทล่าขาวอ่ะเทล่าขาวอ่ะ
เรากูได้อีกสามนะเมื่อกี้เนี่ย ตรงนั้นน่าเหลือน้อยนะ
ตรงเนี้ย5 คน
โอเคโอเคได้ไหว
กลับมาช่วยหน่อยได้ไหมครับตำรวจมาเร็วมาก
ไม่ทันไม่ทันเอาตรงนี้อยู่เอาตรงนี้อยู่
หลังบ้านโนซอฟพี่หลังบ้านโนซอฟ
ตกไม่อุ้ม
ตำรวจไล่ครับผมโดดเขาบ้านเราอยู่
เฮ้ยชงกูไหมเนี่ย
ไปดีหลบเลย
เฮ้ยมึงยิงไปดิมึงยิงดิ
ตายหนึ่งตายหนึ่งหลังบ้านโนซอฟด่วนด่วนด่วน
ไอ้หนู
มึงเอาควายมาค่ะ มันเพิ่มอ่ะถ้าเรนเจอร์ทำไม11
มีสองเคสมีสองเคสมีสองเคส เหมือนกูเจอนะหมูเจอนะ
แมงวันหัวเขียวนี่ให้พี่ออยชนไป
เอาตำรวจได้นะเอาตำรวจได้นะ
กลับช่วยนะพี่ออย
ใครวะช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยดิ
เฮ้ยรถพังกิโลรถพัง
ช่วยเพื่อนเพื่อนโดนยิง
เลมโบดำนี่เองใช่ไหมเฟโด
ใช่ใช่ห่อปุ๊บตำรวจแม่งมาเลย
จุดสไลด์ลงให้เรื่องพี่มันหนี
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เขาโอเค
จ้าติงกาตกเปิดจ้าติงกา
มียากันบ้างมียากันบ้าง
มี
ห่อ
เป็นกันจริงปะเนี่ยมัน
กูไล่
ห่อไปไปห่อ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 
ตามมึงอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ไปห่อรีบห่อเฮ้ยมึงรีบห่อสิสัตว์
หน้าบ้านเลยนะ
มึงไปรีบห่อก่อนสิเฮีย
ช่วยน้องเนี่ยลุงคมในแลมโบช่วยน้องหน่อย
สักครู่ ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน
พี่บดีพี่หอมพี่บดีอุ้ยเหี้ยเนี่ย
หน้าบ้าน
อยู่บนพาหนะ
ไม่ไปไหนเลยพี่วะ
เฮ้ยกูไปด้วยกูไปด้วย
เอาโคเคนนิ่งเลยพี่ติ
กินยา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 แล้วขึ้นมา
เก่งๆเลยจากใจกอลัมกูหนึ่งตัวแล้วกูรีให้
11 11สันจิไปเลย
ไม่มีเลยเพื่อน
ตำรวจระเบิดบ้าน
ไม่ผมอุ้มอยู่
ใช่ตำรวจมาเล่นบ้านเราอยู่เหรอ
จะระเบิดบ้านอยู่ครับ
โอ้ที่เดียวกันเลยพี่ตี
ชิโร่ไอ้ปืนไอ้สัตว์
ตาไปด้วยกูมานีออน
ไม่โดนพี่ชาย
ใครโดนแบ็คลิสอ่ะเพื่อนเราไม่จะเออแล้วก็ได้
เป็นไงบ้างเร็ว
ช่วยไอ้สัตว์
ไอเทสลาคันนั้นใครอ่ะ
ชื่อใครก็ได้ไปจ่าย
พี่บ้านแตกนะ
ตอนนี้มีศพไป
บ้านแตกนะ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 
บ้านแตกพี่เข้า
รีบหนีรีบหนีก่อนนะรีบหนีก่อนหนีออกมารีบออกมารอตำรวจออกแล้วก็ค่อยเข้าก็ได้
โอ้ลุงอาคมเอ้ยโอ้ลุงตามขึ้นมารับหน่อย
มีใครแบบจ่ายแบงค์ลิสต์ไหม
ไม่มีตังค์จ่ายแบงค์ลีดิเดี๋ยวกูเอาออกให้เดี๋ยวกูเอาตังค์ให้จ่ายก่อนดิ
ยังไม่แพ้แบ็คลิสแบบเดียวอย่างเงี้ยคนนะ
เขาบ้านเราโกงอยู่นะไอ้เหี้ยเอาดีๆอะ
ไม่กินจ่ายให้หน่อยได้ไหมพี่ชายเดี๋ยวโอน
โดนซึ้งอยู่ในบ้านนะ
ผมโดน
หนีไม่ได้เหรอ
ประตูตายเลยพี่
ตีตำรวจมันตายเยอะครับลุง
ไม้ระเบิดมันก็จะไปอยู่ใกล้ซิมันมี damage ไอ้เหี้ย
ขับผมขับรถอยู่ลุง
คำนวณเคสดีๆด้วยนะ
มึงขับรถแล้วมันไปโดนมึงได้ไงอ่ะ
โดนเงียบด้วยลุงเนี่ยโดนเงียบด้วยเนี่ยสามเคสเนี่ย
อะไรนะ
ที่เดิมนะชิโร่คันหนึ่ง
ปั๊ม
ไม่ผมตายที่บ้านครับ
ไม่กูรู้กูก็บอกว่ารถไอ้ประตูอ่ะมันมี damage
ผมขี่ออกไป
ปั๊ม JK หน่อยเพื่อนมันพี่
ระเบิดพอดีครับลุง
พี่ออยแรกเคสไหนอยู่
มึงต้องระวังดิ
ปั๊ม JK พี่มาหน่อยเพื่อนมันพี่ปั๊ม JK ปั๊ม JK ได้สองศพเลยพี่มาหน่อย
เหี้ย
บอกมันไปบึงกบแล้วบึงกบ
ฮัลโหล483โดน2ใบนะ1 ล้านนะ
พี่ตีเห็นยังไปแหละพี่ไล่หน่อยพี่ชาย
มันเป็นร้าน
พี่กินสิ
มี